การที่นิยมและได้ผลดีมากๆก็คือการปักชำครับโดยปักชำไว้ในดินที่ไม่อุ้มน้ำมากจนเกินไปครับ
มาต่อค่ะตะกี้กดผิดนะคะ
แต่ว่าต้องโดนแสงแดดส่องถึงบ้างนะครับ แต่ไม่ต้องโดนแดดจัดมากเกินไปครับ ข้อดีประการสำ
วันศุกร์คนเกิดวันพุธต้องแต่งตัวยังไงคะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวรอรับชมนะคะ เดี๋ยวพึ่งนะคะ เดี๋ยวให้มันมาก่อน
คิดว่าพร้อมแต่กล้ามเนื้อคุณพร้อมชัวร์
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน นับเอาเวลา 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นของวันพุธ คลิปนี้ว่ากันโดยกว้างๆรวมๆ ไม่ได้เจาะลึกรายละเอียด วันเดือนปีเกิด ลัคนาราศี ซึ่งเป็นตัวแปรชะตาชีวิตของแต่ละคน ซึ่งมีรายละเอียดแตกต่างกันไปสำหรับคนเกิดวันพุธนั้น มีพระพุธเป็นเจ้าชะตาอยู่ พระพุธเป็นเทวดานพเคราะห์องค์หนึ่ง ในคติไทย พระพุธถูกสร้างขึ้นจากพระศิวะ ทรงใช้คชสาร 17 เชือก บดผลเป็นผง ห่อผ้าสีเขียวใบไม้ ประพรมด้วยน้ำอมฤต แล้วเสกได้เป็นพระพุธ มีพระวรกายสีเขียวใบไม้ ทรงเครื่องผนวดฤาษี นุ่งห่มหนังเสือ สวมลูกประคำ ทรงเครื่องประดับเป็นแก้วมรกตและแก้วไพฑูรย์ ทรงคชสารเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทางทิศใต้
นี่คือรูป โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แม่ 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 แม่